โอเค
คือคือความเป็นตัวเราเนี่ยครับ
ถ้าคนทั่วไปอย่างผมเนี้ย
ครับ
ผมก็ฟังเรื่องคำสอน
ครับครับครับ
เนี่ยว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องนี้เรื่องนั้นอะไร
ครับครับครับ
ผมยังไม่เห็นไอ้เกิดดับเกิดดับนั้นใช่ไหม
ไม่ไม่มีทางเห็นแล้วครับเพราะว่าเพราะว่าสิ่งนี้พระพุทธองค์ท่านบอกว่าชุดความรู้ของท่านเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันการเข้าไปสู่ความรู้นั้น
อ่า
มันมีสามระบบก็คืออันแรกก็คือการฟังการอ่าน
ครับ
เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา
เหมือนที่เราศึกษา อ่า
อันที่สองจินตามยปัญญาคือการคิดประมวลผล แต่มันแทงทะลุไปเห็นจิตเกิดดับแบบนี้ไม่ได้ เขาจึงต้องมีภาวนามยปัญญา ทีนี้ความเป็นตัวเราอะครับ
การปฏิบัติด้วย
การปฏิบัติ
การการเจริญกรรมฐานอะไรก็ว่ากันไป
ต้องอันนี้เท่านั้นเลยหมายความว่าคิดเอาให้ตายหนึ่งร้อยปีก็จะไม่มีวันเห็นสภาวะนี้อันนี้คือคุณูปการของการเจริญสติไปเรื่อยๆ
แปลว่าเรียนรัดไม่ได้ใช่ไหมมีมีพระท่านไปทำเจริญสติจนจนถึงขั้นนั้นได้
ใช่ครับ
ขั้นปฏิบัติผมก็เลยไปถามท่านแล้วท่านบอกไม่ได้
ครับครับ เราก็จะเราจะเข้าใจในเชิงสื่อสาร
ผมต้อง อ่า
แต่ว่าเราไม่มีวันเห็นปรากฏการณ์นั้น
โอเค